โตโยต้า คนจริงสร้างสุขปีสาม สัปดาห์ที่แล้ว ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้พบนวัตกรรมป้องกันอุบัติเหตุบนถนนโค้งของบ้านห้วยโจดตำบลกุดน้ำใส จังหวัดขอนแก่น ที่คุณบัวสาพุทธแก้ว แกนนำระดมความคิดจากชาวบ้าน เกิดเป็นนวัตกรรมชุมชนเสากั้นทาง และทีมงานเราจะนำนวัตกรรมนี้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุตรงทางแยก บ้านปากแซง จังหวัดกาญจนบุรี ที่แต่ละปีมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ซึ่งนับเป็นตัวเลขที่มากเลยทีเดียวครับ
และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์พร้อมด้วยทีมจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามนะครับเราก็ได้รวบรวมอุปกรณ์เพื่อจะมาทำนวัตกรรมเสากั้นทางที่นี่ครับที่เทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย
กิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากจิตอาสาหลายภาคส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี โดยมีคุณขวัญชัย ซึ่งเป็นรองประธานชุมชนปากแซง และเป็นประธานกรรมการมูลนิธิมาเป็นวิทยากรอบรม วิธีที่ถูกต้องในการขับรถผ่านสามแยก และวิธีปฐมพยาบาลเมื่อเจอกับผู้ประสบอุบัติเหตุ
ช่วยเหลือคนเจ็บให้บาดเจ็บน้อยลงได้ยังไงครับ จับชีพจรที่คอด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางครับเท่านั้น
คุณเกษรินโยมจีน ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลน้ำตกไทรโยคน้อย ก็ได้นำองค์ความรู้นวัตกรรมเสากั้นทาง ช่วยป้องกันอุบัติเหตุของคุณบัวสา มาถ่ายทอดให้กับทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม จิตอาสาจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี และชาวบ้าน เพื่อให้เข้าใจขั้นตอนในการทำเสากั้นทาง และการติดตั้งแนวเสา ก่อนลงมือปฏิบัติจริงในวันนี้ครับ
และตอนนี้นะครับก็มาถึงคิวของพระเอกของเราแล้วนะครับนั่นก็คือนวัตกรรมชุมชนเสากั้นทางป้องกันอุบัติเหตุ ไม่ทราบว่าเสานี้มันทำมาจากอะไรยังไงครับ
จากที่เราไปดูจากที่ขอนแก่นนะคะเขาใช้ท่อ พี วี ซี มันไม่ทนทานนะคะเลยเรามาปรับปรุงใช้กับเหล็กดำทาสีแล้วก็ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงและแผ่นซีดีนะคะ
จากความร่วมมือร่วมใจของทีมงานจิตอาสา และชาวบ้านทุกๆคน ใช้เวลาเพียงไม่นาน นวัตกรรมเสากั้นทางช่วยป้องกันอุบัติเหตุ ก็ออกมาสวยงามตามที่ทุกคนตั้งใจครับ และขั้นตอนต่อไปคือการนำไปติดตั้งในพื้นที่จริง ตอนนี้ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้เดินทางมายังบริเวณสามแยกปากแซง ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยคน้อย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อลงมือติดตั้งนวัตกรรมเสากั้นทาง และป้ายบอกเตือนอุบัติเหตุ
ภารกิจนี้เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ตัดหญ้าบริเวณข้างทางทั้งสามทางเลยนะคะเพื่อปรับภูมิทัศน์และค่อยจะติดตั้งป้ายค่ะป้ายเตือน ป้ายหยุดแล้วก็ติดกระจกค่ะเพื่อวิสัยทัศน์ในการมองเห็นได้ไกลค่ะ
ฐานะที่เป็นตัวแทนจิตอาสาคนจริงสร้างสุขปีที่สามนะครับ ก็รู้สึกมีความ ดีใจนะครับที่ได้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะมาสร้างความสุขให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็ เราได้มาทำให้ชุมชนเนี่ยได้ลดอุบัติเหตุนะครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับ ที่มาช่วยเหลือชุมชนในวันนี้ครับ โดยนำนวัตกรรมใหม่เข้ามาเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนให้ชุมชนครับ
หลังจากนี้ทุกๆ สาม เดือน ผมจะจัดการประชุมเพื่อดูแลรักษาอุปกรณ์ เพื่อเป็นชุมชนตัวอย่างของหมู่บ้านอื่นต่อไปครับ
นวัตกรรมเสากั้นทาง ที่มาจากการร่วมแรงร่วมใจของจิตอาสาทุกคน น่าจะสร้างสรรค์ประโยชน์ที่ดี และมีคุณค่ามหาศาลให้กับนักท่องเที่ยว และชาวชุมชนปากแซงได้มากทีเดียว เพราะหากจำนวนอุบัติเหตุลดลง นั่นเท่ากับว่าได้ช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเป็นการสร้างสุขได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
เอาละครับด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนนะครับทำให้นวัตกรรมเสากั้นทางของเราในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์รุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับและอีก หก สัปดาห์ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาติดตามความสำเร็จในครั้งนี้ท้ายนี้ต้องขอเสียงกำลังใจจากทุกคนหน่อยแล้วครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามเฮ้